ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับนี่นะครับคนนั่งตกปลา
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun?
เอาดึงดึง ดึงเลย บอกว่าไส้เดือนอยู่ใต้โอ่งนะครับ ก็จะให้พี่วุฒินะครับยกโอ่งอุ้ยมีกบมีกบ เห็นอะไรไม่รู้เป็นกบอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเขียดเขียดเอามาเอามามา
ไปในน้ำแล้ว
ลงไปยัง นี่เออนี่แหละนี่แหละคอยมันนี่นี่เห็นไหมขี้มัน นี่ไง
นี่ไง
เอาดิเอา
ไปเลี้ยงต่อ
อืมโอเคเราก็ได้ไส้เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ายังไง เราไปดูด้วยกันนะครับภารกิจเราในการจับปลาในสระนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ไปเป็นต้าไหนเอาเบ็ดขึ้นมา มาเกาะมาเกาะเบ็ดให้เนาะ ไอเบ็ดคันเล็กๆมีไหม วุฒเอาเบ็ดคันเล็กๆมาด้วย เดี๋ยวให้พี่วุฒิไปหาเบ็ดคันเล็กๆก่อนเนาะ
เป็นไงหนูเก่งไหมล่ะ
ครับตอนนี้เราก็ได้คันเบ็ดแล้วนะครับนี่นะครับเราก็กำลังจะผลิตเบ็ดนะครับเนี่ย พี่วุฒิก็กำลังจะผลิตเบ็ดนะครับ นี่นะครับเป็นชิงหลิวนะครับนี่นะครับ เป็นชิงหลิวแบบไทยประดิษฐ์นะครับตัวนี้ นะครับเบ็ดเรา ว้าวว้าวว้าวนะครับมีลุ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ เนี่ยไหนไส้เดือนในกระป๋อง ให้ให้เวนต้าด้วย
แล้วเบ็ดอันเนี้ย
ก็ก็จะใส่เหมือนกันรอแป๊บนึง
แล้วอันเนี้ยข้างบนเนี้ยหนูต้องตกแบบนี้เหรอ พ่อเอาเสียมา
นะครับวิธีเสียบเบ็ดนะครับใส่นิดเดียวพอไส้เดือนไม่ต้องยาว
Still I see you, sweet escape, a lovely start, but
ลุ้นไปด้วยกันนะครับ
the hardest part.
ตรงไหนปลาเยอะ
Swimming in this deep,
เอา
deep blue. I know I'm floating on this dream, but soon comes morning.
รอ
For now I'll embrace our wondrous
รอ รอนะครับรอดูไปด้วยกันนะครับนี่โน่นนะครับชิงหลิวของเรา เราจะซูมนะครับเนี่ยโอเค เอากินแล้วกินแล้วลงไปแล้วนะครับ เอ้ยได้ได้ปลาหมอตัวเบลเลอร์เลย นี่นะครับโอ้ได้เยอะโอ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่ เดี๋ยวดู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  โอ้ เอาเอามือมือสามนิ้วอ่ะนี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวฝ่ามือเดี๋ยวฝ่ามือวางไว้ก่อน เดี๋ยว ให้เพื่อนๆดูนะครับว่านี่นะครับฝ่ามือผมนะครับ ปลาหมอใหญ่เกือบเท่าฝ่ามือผมนะครับ นี่ โอ้ตัวใหญ่มากเนี่ย เอามาเราไปโชว์หน่อย เอาไปโชว์ เอาไปโชว์เพื่อนๆ ไปหาอันนั้นมา วินต้าเอากระป๋องมากระป๋องขาวๆนั่นเร็วๆวิ่งวิ่งวิ่ง นี่นะครับโอ้วินต้าตื่นเต้นมากนั่น
กระป๋องขาวๆใส่น้ำเต็มเลย
เทออก นี่นะครับถ่ายไม่ทันเลยเมื่อกี้เนี่ย กินเร็วจัด ใกล้แล้วนะครับใกล้ใกล้อีกแล้วนะครับนี่นะครับ
พี่พูดตอบให้หนูมั่งดิ
นะครับ
เนี่ยงั้นพี่วุฒิจะไม่ได้ทำอะไรให้เลยอ่ะพ่อ
เอาพี่วุฒิใส่น้ำหน่อยนิดนึง อืม
เอาไปเอาไปใส่ในโอ่งนะเอาน้ำในโอ่งใส่
เอาเดี๋ยวพออัดเดี๋ยวเอาไป
หลุดว่ะ
หลุดเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> คนอยากเล่นนะครับ อ้าวนี่นะครับปลาเรา เอ้ยพี่วุฒิดึงไม่ทัน นะอันนี้โอ้ยมันดึงลงไปลึกแล้วอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ดูนะดูนะ
นี่นะครับ เราลุ้นไปด้วยกัน ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่แปลกใจจริงปลาไม่กินเหยื่อ ของวินต้านะครับ โอเคหมายความว่า เออตกตรงโน้นต้านั่นนั่นเออ ลองมันเกาะไม้นะยกขึ้นสูง อืม อืม จะกินเบ็ดวินต้าแล้วเนี่ย มาแล้ว เราจะได้ปิ้งไหมวันนี้ สงสัยเบ็ดใหญ่เกินหรือเปล่าของวินต้า มันดึงหรือยังหรอ เออให้มันดึงก่อนหนูนั่งตรงนั้นแหละ มินต้ากับการรอคอยนะครับหน้าบึ้งแล้วนะครับ คอตกแล้วนะครับคอเริ่มตก นี่เราก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับ เหมือนจะปลาขังไว้นะครับตอนนี้ ปลาขังไว้ในบ่อ นี่นะครับเราก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับนี่นะครับโอ้โหใหญ่มาก
โอ้ทุ่มเลยไอ้ท้องดิตัวนี้
โอ้ นี่นะครับมือนะครับมือกับปลานะครับเท่ากันนะครับ
ท้องท้อง
เราไม่ต้องไปสั่งกันแล้วตัวพอก็ได้นะพ่อเนาะ
เอ้ โอ้โหตัวใหญ่มากมากนะครับ นี่ครับ อาวุธปลด
ตัวไหนเดี๋ยวกลัวมันบาดนิ้ว
เฮ้ยเดี๋ยวลงน้ำ
ก็ทำ
ครับ เออแม่บอกเอาไปเผา ตัวใหญ่มาก นี่นะครับผลงานเราเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับนี่นะครับ
อ่ะ
นายชิงหลิวเรา เอาไหม มาถือนี่มาถือ อุ้ย อุ้ยเออ <laughs> เอา นี่นะครับตัวหนึ่ง ตามมาทางนี้เร็วๆ พี่ใหม่เร็วๆ
ใส่อะไรที่จะแตกแล้วอ่ะ
โอ้ย ครับ เอา เอาหล่นลงไปในหลุม
ได้เปล่า
ได้แล้ว
ฮะ
อ่ะ
โอ้โห ได้อีกแล้วตัวใหญ่เลยอ่ะ
ครับ
ใหญ่เลย โอ้โห
อ่ะ
ท้องท้องอันนี้ท้อง อันนี้ปวดทบ อันนี้เป็นใหญ่ ดีละดีละ
นนติดแล้วนนนนพ่อวีติดแล้วนน เห็นไหม นี่ โอ้ตัวใหญ่
อันนี้ตัวใหญ่เลยอ่ะ
โอ้นี่ตัวใหญ่มาก
โอ้อันนี้ทบแล้วเอาเลย
เออ
ว้า
ว้า นี่นะครับ เข้าฝ่ามือเลย มินตาไปอยู่ไหน
เฮ้ยพี่หมาอ่ะโอ้โห
ครับ
ยายได้กินแน่ว่ะ
กี่ตัวแล้ว
สี่ตัว
ว่าตัวเบลเริ่มมา
มีแต่ตัวเท่ากันนี่
เอาอีกเอาอีก
พอวี
พอวีตี
อืม พอวีได้ตัวแรก
ขอตกมั่งดิ
ใจเดือนมา
เอามาทางนี้ใหม่เอามาทางนี้
เออว่ะ เฮ้ยตัวใหญ่อะตา
เอามาทางนี้
เอาไม่ตกมั่ง
เออตัวใหญ่เท่าเมื่อคืนเลยอะ
อย่าไปวางขอบอย่างนั้นมันไม่มันไม่กิน
ไหนไหนไหน ไส้เดือนอะไส้เดือน
นี่ไงไส้เดือน อ้าวเอามาเหยียบไส้เดือนเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย
เฮ้ยใช่เหรอ บ้าหรือเปล่าหนูไม่ได้เหยียบเลยนี่นี่นี่
อ่า โอ้โหกระป๋องไส้เดือนเรา <laughs> โดนเหยียบ
เฮ้ยบ้าหนูไม่ได้เหยียบ
ฮะ
เออไส้เดือนไปไหนอะ
ไส้เดือนแตกแล้วอ่ะ
อยู่ในนี้แหละเอามา
ขอใหม่ดูก่อน อันนี้ไงนี่ไง
นี่ไงพอวี
นี่นี่นี่อันหนึ่งอันนี้หนึ่ง
ไส้เดือน
หนูจะตบมากอะพวกนี้ตบ
ตา เออ เออว่ะอ่ะ เนี่ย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 คอยดูคอยดูคอยดู คอยดูพ่อหวาน <laughs> เออตัวใหญ่ดีว่ะ ฮะ โอ้ ด้วยหลายตัวแล้วแป๊ะยาย
ได้
อ่ะไม่ต้องไม่ต้องอันนี้เอาลง
พี่ใหม่เอาวางมาเลยวางมาเลยพี่ใหม่อย่าไปนั่นปล่อยมันเดี๋ยวมันก็กินลูก สงสัย <laughs> กระป๋องไส้เดือน ไม่มีตรงโอ่งโน่น
เฮ้ยแป๊บเดียวได้ตัวขนาดนี้อีกสี่ห้าตัวมาแล้ว
อืม
มันกินแล้วอ่ะเมื่อกี้มันดึงอ่ะ
เหรอ
มันเหมือนมันดึงอ่ะ
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ดีมันก็
พี่ใหม่วางไว้
มันก็วิ่ง
ปล่อยไม่โดนมันก็ไม่กิน โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ้าวเฮ้ยจมไปแล้วอ่ะ
ดึงไปแล้วอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ลืมโฟกัส นี่นะครับน้องใหม่น้องใหม่ ได้ปลายัง
ยังเลยค่ะ
<laughs>
เมื่อกี้มันเหมือนวันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นะครับชิงหลิวของเรา
โอ้โหตายแล้ว
นั่น มินตาก็ใจออกแล้วนะครับ
เดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนมาตก
ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับนี่นะครับคนนั่งตกปลา นะครับ
เพราะว่าเหยื่อมันเล็กอะมัน ถ้าพี่มันจะแข่งกับพี่ใหม่ว่าพี่ใหม่กับหนูใครจะตกได้ก่อนกัน
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ จะไปดูปลาแล้วครับว่าเราได้กี่ตัวนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ แต่ถ้ายังไงเราก็จะตกปลา ครับนี่นะครับ ปลามันจะตัวใหญ่ๆนะครับนี่นะครับโอ้ ตัวใหญ่มาก เป็นปลาหมอเทศนะครับ นั่นนะครับกีตาร์ไปอีกแล้วนะครับ นนพี่ใหม่นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณที่มาติดตามนะครับ โอ้ยพี่ใหม่กินแล้วโน่น โน่น
ให้มันจมไปก่อน
ให้มันไอ้นี่ก่อน ดึงเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ดึงยัง
ทาง ทางเพราะว่ามันหนีแล้วว่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง มันกินแล้ว มันมาดมเหยื่อเฉย
โอ้ยนะครับลุ้นตัวสุดท้ายนะครับ สงสัยจะไม่ได้นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle.
มาดึงดึง
Is this the end
ดึงเลย
before we've even begun?
นี่ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Should I worry?